โอ้
ชอบ จ๊อบ ช็อปช็อปช็อป ช็อปถูก ช็อปถูก
มันยากเหมือนกันนะ
ช็อปจุก ช็อปทุกห้าร้อยบาท
เออเก่ง
ช็อปทุกห้าร้อยบาทลด สี่สิบบาท
เฮ้ย เก่งมากได้ ไปเข้าต่อไปเลย ไม่น่าเชื่อน้ำลายเจนนี่กระเด็นเต็มเวทีไปหมดแล้วนะ
น้ำลาย
ลด
คะ
ลดจุกจุก ลดถูกสุด ลดถูกสุด ลดศูนย์ สุด
มันยากมันยากผมบอกแล้วมันยาก
ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะหมดเวลายังครับจะหมดเวลาหรือยัง สองหนึ่งหมดเวลาหมดเวลา เฮ้ยแต่คุณเก่งมากนะ
เหมือนผมไปอยู่ในสมรภูมิมาเขาเปิดเพลงล็อกกันผม
มันจะ
ใช่ใช่
แบบบอมบอม
มันต้องอย่างนั้นคุณทำไม่ได้ สองคำสองคะแนน โอเคพี่เจนนี่เชิญเลยครับ
พร้อมไหมคะ พี่โบ กับพี่วินนะคะหกสิบวินาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ขี่จักรยาน ไป ไป ที่ ไปฉี่ ไป
ไปสี่ซะแล้วกินน้ำเยอะเหรอ
ไป ไปซื้อ ทีวี
ถูกต้อง สามสิบวิ
รถ คน คน รถ
สิบห้าวิ
ไม่
ห้าสี่
ฮะ
สามสองหนึ่ง
หมดเวลา
ผมชอบอะไรรู้ไหมผมชอบที่ช่วงท้าย
ฮะ อ่ะ
วินไม่สนใจกับคำใบ้แล้ววินโยกหัวตามจังหวะเพลงแทนแล้วกัน